กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน คำขวัญอำเภอหนองโดน พื้นที่เกษตรกรรม โบราณล้ำค่า ประเพณีกำฟ้า แหล่งผลิตยาสมุนไพร ไข่ไก่คุณภาพดี มากมีผลิตภัณฑ์ ความเป็นมา พวน เป็นชนกลุ่มหนึ่ง มีถิ่นฐานอยู่แขวงเมืองเชียงขวางในประเทศลาว มีแม่น้ำชื่อน้ำพวน อพยพจากถิ่นเดิมเข้าสู่ประเทศไทยหลายวาระ สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช การดำเนินชีวิต ชาวไทยพวนมีนิสัยรักสงบ ขยัน โอบอ้อมอารี รักพวกพ้อง มีภาษาพูด จารีตวัฒนธรรมประเพณีเป็นของตนเอง ชาวพวนมีรูปร่างคล้ายพวกลาวอื่นๆ แต่มีลักษณะเด่นคือผิวขาวเหลือง อาชีพหลักคือทำการเกษตร ทำนา ปลูกข้าว อาชีพรองคือการทอผ้า ชาวไทยพวนนิยมแต่งกายด้วยผ้าที่ทอด้วยมือ ซึ่งมีลวดลายที่สวยงาม ผ้าทอของชาวไทยพวน เป็นผ้าที่ขึ้นชื่อว่าสวยงาม ปราณีตมาก ไม่ว่าจะเป็นลายตะขอ ลายซุ้มปราสาท เรียกว่าผ้ามัดหมี่ หรือที่ชาวไทยพวนเรียกว่าซิ่นหมี่ ประเพณีความเชื่อต่างๆของชาวไทยพวนได้แก่ ประเพณีแต่งงานของชาวไทยพวน ประเพณีไหว้ผีบ้านผีเรือน ประเพณีทำบุญกลางบ้าน และชาวพวนเชื่อว่าในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นวันปีใหม่ของชาวพวน ฟ้าจะลงต่ำ และถ้ามีเสียงฟ้าร้องทางทิศใด ให้เอามือค้ำฟ้าทิศนั้น ในเช้ามืดของวันขึ้นสามค่ำ จึงกลายเป็นประเพณีคำฟ้าหรือกำฟ้า ประเพณีกำฟ้า ประเพณีกำฟ้า เป็นประเพณีที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งของชาวไทยพวน กล่าวคือ เป็นการเคารพฟ้า ซึ่งทำกันในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม เรียกว่า วันกำเต็มมื้อ หรือวันกำเต็มวัน ชาวบ้านจะหยุดทำงาน งดใช้วัวควาย ไม่ผ่าฟืน ไม่ทำเสียงดังหรือเสียงอึกทึก เพราะเชื่อว่าถ้าทำเช่นนั้น ฟ้าจะไม่พอใจ และจะดลบันดาลให้ฝนแล้ง พืชผลไม่ดี วันศุกร์ดิบก่อนวันกำเต็มวัน คือวันขึ้นสองค่ำ ชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมสถานที่และของที่จะทำบุญตักบาตรในวันรุ่งขึ้น ได้แก่ ข้าวปุ้น หรือขนมจีน น้ำยาน้ำพริก และข้าวจี่ แต่มาระยะหลังเปลี่ยนมาเป็นเผาข้าวหลามแทน เตรียมปลูกลงพิธีพราหมณ์ เครื่องบายศรี เครื่องเซ่น เสร็จช่วงเช้ากลับบ้าน อาบน้ำแต่งตัวมาร่วมประกอบพิธี ในตอนบ่ายจะประกอบพิธีสงฆ์ นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ที่วัด จากนั้นประกอบพิธีพราหมณ์ เมื่อพิธีกรจุดธูปเทียนเบิกบายศรี กล่าวคำอัญเชิญเทวดามารับเครื่องเซ่น ขณะเดียวกันก็จะจัดสาวพรหมจรรย์ออกมาฟ้อนรำเพื่อขอพร ขณะหมอพราหมณ์กล่าวคำอัญเชิญเทวดา ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ จะทำหน้าที่เผาข้าวหลามและปิ้งข้าวจี่ ในขณะที่พระสงฆ์กำลังเจริญพระพุทธมนต์ และให้แล้วเสร็จพร้อมกับพิธีพราหมณ์จบลง ข้าวหลามที่ได้จากการเผาในพิธี ถือว่าเป็นข้าวหลามทิพย์ กรรมการของวัดจะแบ่งข้าวหลามไว้ครึ่งหนึ่ง เพื่อเก็บไว้ให้ประชาชนตักบาตรในวันรุ่งขึ้น อีกครึ่งจะเก็บไว้สำหรับให้ประชาชนนำกลับไปรับประทานที่บ้าน ตามความเชื่อที่ว่า ถ้าผู้ใดรับประทานข้าวหลามทิพย์จะไม่ถูกฟ้าผ่า เช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันกำเต็มวัน ชาวบ้านจะตื่นขึ้นมาประกอบอาหารแต่เช้ามืด เพื่อสำหรับถวายพระสงฆ์ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ทุกคนจะหยุดงานทุกอย่าง ชาวบ้านจะหาบสำรับกับข้าวไปรวมกันที่วัด มีการตักบาตรข้าวจี่และข้าวหลามที่ช่วยกันทำถวายพระสงฆ์ พร้อมกับสำรับอาหารคาวหวานของแต่ละบ้าน และนำมารับประทานร่วมกัน ในช่วงสายบรรดาหนุ่มสาวจะมารวมกันที่ลานวัด หรือลานบ้านใดบ้านหนึ่ง จะมีการละเล่นพื้นบ้านจนถึงเวลากลางคืน เสมือนเป็นพิธีการให้หนุ่มสาวมาพบกัน นับจากวันกำเต็มวันต่อไปอีกเจ็ดวัน คือวันขึ้นสิบค่ำเดือนสาม จะเป็นวันกำเครื่องมื้อ หรือกำครึ่งวัน คือทุกคนจะหยุดการทำงานครึ่งวันเช้า ตอนบ่ายทำงานปกติ นับไปอีกเจ็ดวันในวันแรมสองค่ำเดือนสามจะมีการกำงายหรือกำช่วงเช้า
เออฝาบ้านฝาบ้าน
ก่อนการรับประทานอาหารเช้าอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจะทำงานตามปกติจนถึงเวลาเย็น ภายหลังจากหุงหาอาหารค่ำในวันกำงายแล้ว ชาวบ้านจะนำฟืนที่อยู่ในเตาดุ้นหนึ่งออกมารดน้ำพร้อมกับกล่าวคำขับไล่ความแห้งแล้ง แล้วจึงโยนลงคลองไป เรียกว่า พิธีแสงฟ้า หรือวิธีเสียแล้ง เป็นอันเสร็จพิธีกำฟ้า ด้วยการดำเนินชีวิต การปฏิบัติตามประเพณีความเชื่อของชาวไทยพวน ที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ ซึ่งได้ยึดถือสืบทอดกันมาอย่างช้านาน ดังนั้น วิถีชาวไทยพวน จึงจะคงอยู่ต่อไปถึงลูกหลานในวันข้างหน้าอีกนานแสนนาน